แต่เด็กนะครับ เด็กอายุ 4 ขวบในวันนั้นครับ ผมลองมาหาข้อมูลดูว่าปัจจุบันเขาเป็นอย่างไรบ้าง เชื่อไหมครับ ตอนอายุ 4 ขวบแม่ขับไล่เขาไปครับ ขับไล่เขาออกจากแม่เมาะทั้งที่สิ่งที่เขาทำนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง นี่จึงเป็นครั้งแรกนะครับในที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่เมาะ ผมเองในฐานะบุคคลที่ไม่ได้เกิดที่ลำปางครับ สิ่งแรกนะครับ ถ้าเราเอาคำว่าลำนี่คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดลำปาง มันถูกให้ความสำคัญถึงขั้นที่ว่าไปอยู่ในคำขวัญจังหวัดลำปางครับถ้าที่ผมพูดด้วยจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ของผมว่า เราจะร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชน จนวันที่พี่น้องประชาชนทุกคนถือโฉนดอยู่หน้าบ้านครับ มั่นใจว่าเราทำได้เราจึงพูดออกมา นี่คือการที่เราบอกว่าวันนี้ต้องก้าวไกลไดโนเสาร์หลบไปคนรุ่นใหม่ทำเอง นี่คือสโลแกนของเราในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ทำไมต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน พี่น้องประชาชนสู้อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายมาอย่างยาวนานนะครับ ผมสอบถามกับแกนนำเพราะเราพรรคก้าวไกลเพียวชลธานีชน้อย ผมและคณะทำงานจังหวัดลำปางพร้อมสู้ไปกับพี่น้องประชาชนครับ และเราจะสู้อย่างถึงที่สุดจนกว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไข เลือกตั้งครั้งนี้ปลายปากกาของพี่น้องประชาชนจะขีดเขียนอนาคตบัตรสีเขียวกาเบอร์ 6ชลธานีชน้อย บัตรสีม่วงนะครับ กาชลธานีชน้อยเบอร์ 6และบัตรสีเขียวกาพรรคก้าวไกลครับขอบคุณมากครับ
น้องภาคเหนือเป็นภาคที่มีโฉนดน้อยที่สุด มีพรบที่ดินบอกว่าจะต้องไม่เป็นเขตป่าและภูเขา มันเป็นไปได้ยังไงเชียงรายน่านแพร่8 จังหวัดภาคเหนือ9 จังหวัดรวมทั้งจังหวัดตากมันเป็นที่ดอยทั้งนั้นนะครับ พรรคการเมือง ที่มาเลือกตั้งครั้งนี้มีหลายพรรค พรรคการเมืองที่เสนอตัวก็มีหลายพรรค พี่น้องเคยเลือกหลายๆพรรคมาแล้ว วันนี้พรรคก้าวไกลพูดอะไรตรงไปตรงมา มีปัญหาก็ตรงไปตรงมาทำไมเราพูดตรงไปตรงมาเพราะเรามาจากพี่น้องประชาชนไงครับ
5 คนนะคะนอกจากคุณจะได้ในเรื่องของนโยบายที่ครอบคลุมทุกด้านแล้วนะคะคุณยังจะได้นะคะแนวคิดนโยบายดีๆในเรื่องของนวัตกรรม
ไกลนะครับ และก็เป็นรูปแบบของพรรคก้าวไกล ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราต้องหฤหรรษ์กันนิดหน่อย ยืนกันบนลานใช้รถยนต์ กับพรรคก้าวไกล และเดินทางมาที่นี่ที่อำเภอแม่เมาะ ก็จำเพาะเจาะจงว่าจะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับน้องชายของผม กับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลปัจจุบัน เมื่อ 4 ปีที่แล้วอยากจะเปลี่ยนรัฐบาล ก็พยายามออกไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ได้ประกาศกันมาอย่างต่อเนื่อง ทุกสำนัก ทุกสื่อ ทุกสถาบันการศึกษาที่ทำผลสำรวจมา จะเห็นได้ชัดว่ากลุ่มก้อนคะแนนของพรรคฝ่ายค้านเดิมตอนนี้ขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ได้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอน เราจะได้เปลี่ยนขั้วรัฐบาลแน่นอน แต่แค่นี้ยังไม่พอครับพี่น้อง มันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนประเทศด้วย เปลี่ยนประเทศไทยให้มันดีขึ้น ให้สังคมไทยดีขึ้นกว่าเดิม